ครับกับสวัสดีครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับอ่าวันนี้ก็ ตัดหญ้าเสร็จด้วยกันครับ อันนี้เพิ่งตัดหญ้าเสร็จนะครับ อันนี้ก็เอ่อเป็นคู่ปลูกเอ่อส้มนะครับส้มสายน้ำผึ้งนะครับ ส้มสายน้ำผึ้งมีอยู่ห้าต้นนะครับใหญ่อยู่สองต้นนะ อายุประมาณสองปีนะครับสองปีนะครับ คู่นี้หลักๆต้นไม้ใหญ่ก็เป็นเอ่อ <coughs> เป็นส้มนะครับ ต้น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 ไม้ใหญ่ก็คือส้มนะครับแล้วก็สิมีเอ่อกล้วยหอมนะครับเป็นกล้วยหอมนะครับ เป็นกล้วยหอมนะครับแล้วก็สิมี บ่อเอ่อบ่อบ่อข้างล่างนี่ก็สิเลี้ยงเป็นปลาหมอนะครับเป็นปลาหมอชุมพรนะครับ บ่อข้างล่างนะครับ เอ่อส้มอยู่ห้าต้นนะครับอันนี้ก็สิมีต้นน้อยต้นใหญ่ครับต้นน้อยปลูกรุ่นเดียวกันนะครับอายุประมาณสองปีนะครับ ต้นใหญ่ก็ใหญ่อีหลีนะครับ ต้นน้อยก็น้อยนะครับ กล้วยก็เป็นกล้วยเอ่อ กล้วยหอมนะครับ กล้วยหอม อันนี้ห่มฟางน้ำนะครับห่มฟางเพราะว่าตัดหญ้าเสร็จผมก็ห่มฟางไปเลยนะครับ เอ่อกองฟางอยู่ข้างหน้าก็มีนะครับแต่ถ้าสิเห็นนี่สิมีกองฟางอยู่ซื่อนี่นะครับ กองฟางผมเตรียมเตรียมมาไว้ถ้าห่มเอ่อบักซีดานะครับเป็นฝรั่งนะครับ นี่เป็นฝรั่งเป็นสวนฝรั่งนะครับมีแปดสิบต้นนะครับ น้อยๆครับอะไรนะครับอันนี้เป็นกองฟางเดี๋ยวท่านได้พ่อที่เอามานะครับ อันนี้ก็สิเป็นเอ่อ ไอ้นั่นส้มนะครับส้มนะครับ ส้มห่มฟาง อ่าห่มฟางกับห่มเฉพาะจุดครับห่มเฉพาะจุด เอ่อบัดที่นี่ก็เอ่อตอนแรกก็มีแผนว่าสิห่มทั้งหมดนะครับห่มทั้งหมดก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยบัดบัดที่มันมีปัญหาหรือเอ่อ เรื่องฟางบ่พอนะครับย่านมันบ่พอก็เลยห่มเฉพาะต้นก่อนนะครับ ก็อยากให้ดินหมองอื่นภาพหมองอื่นมีมีธาตุอาหารมีหยังนำนะครับห่มก็เฮ็ดให้ดินมันซุ่มมันหยังไปนะครับ แล้วก็สิมีอันแต่ว่ากล้วยนี่เป็นรุ่นที่สองนะครับรุ่นที่สองรุ่นแรกตัดกินไปแล้วนะครับ ตัดกินไปแล้วบ่ได้ขายกินหมดก่อนนะครับ <laughs> บ่ได้ขายตัดกินหมดก่อนนี่ครับอันนี้สมสมต้นนี้งามกว่าหมู่ครับสูงแล้วเล่าสองเมตรห้าสิบได้นะครับ มาเกือบสามเมตรละนะครับสมต้น นี่ก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับเออบักฮุ้งตัวคู่นี่ปลูกบ่ค่อยขึ้นนะครับขึ้นอยู่ต้นสองต้นนะครับก็จักสีได้กินบ่นะครับจักสีได้กินหน่วยบ่นะครับคู่นี่ เพราะว่าดินแข็งเหลือเกินนะครับ หดน้ำเหมือนหดน้ำซุมืออยู่เด้ครับเนาะ หดน้ำซุมือแต่ว่ามันก็เอาบ่อยู่นะครับ มันก็เอามันบ่อยู่นะครับ อันนี้เดี๋ยวพาไปเบิ่งกองฟางนะครับ อ่าฟางหรือภาษาอีสานเอิ้นเฟี้ยงนะครับ เฟี้ยงนะครับอ่าอันนี้เอามานะครับผมก็เอาใส่รถเข็นนะครับมาเนี่ย มาเดี๋ยวรอหลังจากห่มเอ่อห่มสมห่ม อันนี้สีห่มซุ้มนี่ต่อนะครับเดี๋ยวต้องตัดหญ้าก่อนนะครับ เอ่อนี่เสียหลังจากห่มสมสมเสร็จนะครับผมก็เลยอันนั้นนะครับเก็บไว้นะครับเดี๋ยวเอามาห่มซุ้มนี่ต่อนะครับห่มห่มไป ฝรั่งต่อนะครับ แต่สีอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ โอเคครับผม อ่าอัปเดตนะครับ ผู้นี่บ่ค่อยงามปานใดนะครับ อ่าแต่ก็มีต้นไม้ละมีกล้วยได้กินแล้วนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ